ครับและนี่คือเวลาที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันอาเมนนะครับพี่น้องพี่น้องส่งหัวใจมาด้วยกันดีไหมครับส่งหัวใจรัวๆมานะครับแล้วก็พิมพ์มาบอกว่านี่คือเวลาที่เราจะนมัสการพระเจ้าอาเมนนะครับเป็นเวลาที่เราจะร้องสรรเสริญจากจิตใจของเราจากจิตวิญญาณของเรานะครับพี่น้องเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์นั้นสูงยิ่งกว่าฟ้าสวรรค์และความชอบธรรมของพระองค์ก็ดำรงอยู่เราจึงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ความรักของพระองค์สูงส่งเหนือฟ้าสวรรค์ ความชอบธรรมพระองค์มั่นคงเหนือภูเขาสูงใหญ่ ข้ามีความมั่นใจ ในพระเจ้าผู้เป็นความรักจิตใจข้ายินดีต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา ร้องว่าฮาเล ลูยาข้าเป็นของพระองค์ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน ในความรักพระองค์ความหวาดกลัวจะต้องหลีกหนีหายทรงเป็นแสงที่ฉายเหนือความอายและความมืดมน พระองค์อยู่ข้างเราแม้เผชิญกับความทุกข์ทน ข้ามีความยินดีในชัยชนะของพระเยซู ร้องว่าฮาเล ลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก็ร้องว่าร้องว่าฮา เล ลูยาข้าเป็นของพระองค์ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้าเราเป็นของพระองค์ ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อนจากความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัยจากความมืดจากความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัยร้องว่า ร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่นำเรา เป็นของพระองค์ โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนโดยการสละพระโลหิตของพระองค์ เราจึงได้เข้าใกล้พระบิดา เราขอบคุณพระองค์ที่เราได้เป็นของพระองค์ เป็นของพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักพระกรุณา พระคุณและพระเมตตา ในค่ำคืนวันนี้เราขอนำชีวิตของเรา มานมัสการพระองค์ นามเยซู นามผู้ไถ่ นามเยซู นามอัศจรรย์ ไม่มีใครเหมือนพระองค์ เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียวชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ไม่มีใครหรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระอ งค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่ชั่วนิรันดร์เรายกพระนามพระองค์ เรายก พระนามพระองค์ขึ้นสูง ให้ทุกหัวใจได้ก้มกราบ ได้ก้มกราบ วิญญาณ เราร้องเป็นเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบให้พระองค์ไม่มีใครหรือน้ำใดชั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ไม่มีใคร ไม่มีใครหรือน้ำใดชั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่ชุดนิรันดร์เลยฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 แด่พระเจ้าฮาเลลูยาแด่พระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา แด่พระเจ้าไม่มีใคร ไม่มีใครหรือน้ำใดชั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบน้ำยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่ นิจนิรันดร์ เรายกพระนามพระองค์ เรายก พระนามพระองค์ขึ้นสูง ให้ทุกหัวใจได้ก้มกราบ เราก้มกราบ วิญญาณ เราร้องเป็นเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบให้พระองค์ไม่มีใครเหนือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบนามยิ่งใหญ่ของพระองค์นามเยซูพระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ฮาเลลูยาด้วยกัน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา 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 พระเจ้า เราเป็นเสียงร้องฮา เลลูยา แด่ องค์จอมราชา เราเป็นเสียงร้องฮา เลลูยา แด่ องค์จอม ราชาเราเป็นเสียงของเราเป็นเสียงร้องร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าแด่พระเจ้าจอมราชา เราเปล่งเสียงร้องฮา เลลูยา แด่องค์จอมราชา พี่น้องในค่ำคืนวันนี้ด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเรา นมัสการพระเจ้า พระเจ้าองค์เที่ยงแท้ที่เราทั้งหลายนมัสการทรงยิ่งใหญ่และสูงสุด ทรงเป็นเจ้าของ ชีวิตของเราทรงเป็นเจ้าของสรรพสิ่ง ทรงเป็นจอมราชากษัตริย์ผู้พิชิตบนบัลลังก์สูงสุด โอ้ฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอยกย่องพระนามพระองค์ขึ้นสูง และองค์จอมราชา ร้องฮาเลลูยา เรานมัสการพระองค์พระเจ้า มัสการ ด้วยทั้งชีวิต ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจข้ารำร้องหาพระองค์เพื่อพักพิง มอบทุกสิ่งถวายแด่พระองค์นมัสการพระองค์ด้วยชีวิตของเรา นมัสการด้วยทั้งชีวิตด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจข้ารำร้องหาพระองค์เพื่อพักพิง มอบทุกสิ่งถวายแด่พระองค์นมัสการทั้งชีวิตของเรา นมัสการ ด้วยทั้งชีวิต ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจข้ารำร้องหาพระองค์เพื่อพักพิง ทุกสิ่งถวายแด่พระองค์นมัสการพระองค์ นมัสการ พระเจ้าของข้า นี่เป็นเวลาของพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญด้วยหัวใจ ซื่อตรง โปรดทรงชำระให้สะอาด นมัสการด้วยจิตถ่อมลง พระองค์อยู่เหนือทุกเส้นทาง เรื่องราวภาระ ทุกๆสิ่งข้าทิ้งวาง ทรงเป็นความหวังและคำตอบ นมัสการด้วยทั้งชีวิตด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจข้ารำร้องหาพระองค์เพื่อพักพิง ทุกสิ่งถวายแด่พระองค์ นมัสการด้วยหัวใจ ที่แท้จริง มอบให้พระองค์เพียงผู้เดียว ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้นมัสการพระองค์ พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุด เพียงผู้เดียวที่เราทั้งหลายจะมอบจิตวิญญาณและความจริงของเราถวายแด่พระองค์ ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนผ่านการนมัสการนะครับ ขอคืนเวลาให้พิธีกรเลยครับ